มาอัปเดตข่าวล่าสุดนะครับจากทาง Sony กันครับ เพราะว่าล่าสุดทาง Sony ได้เปิดตัวเจ้าตัวเลนส์ Sony FE ยี่สิบ เจ็ดสิบ มิล เอฟ สี่ นะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ G คุณภาพตัวนี้นะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ในราคาที่สามารถจับต้องได้มากๆครับ จะมี rate ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยครับในคลิปนี้ Sony ยี่สิบ เจ็ดสิบ G ตัวนี้เป็นเลนส์ที่มาแทนเจ้าตัว ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สี่ Zeiss นะครับที่เคยเปิดตัวออกมานะครับนานมากๆตั้งแต่ Sony เปิดตัว Sony เอ เจ็ด อาร์ ตัวแรกนะครับก็มีเจ้าตัวนี้แหละ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สี่ Zeiss ที่ขายลากยาวนะครับมันจนถึงวันนี้ ซึ่งคุณภาพตัวนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าในวันนี้อาจจะไม่ได้รองรับกล้องที่มีสเปคโหดๆมากสักเท่าไหร่นะครับคือสามารถใช้งานได้แหละแต่อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์การใช้งานในปัจจุบัน Sony ก็เลยเปิดตัว Sony FE ยี่สิบ เจ็ดสิบ เอฟ สี่ G ตัวนี้ออกมานะครับซึ่งตัวนี้จะมีความกว้างจากตัวเก่าก็คือ ยี่สิบสี่ มิลเป็น ยี่สิบ มิลโดยใน สี่ มิลตัวนี้ทำให้ตัวเลนส์มุมรับภาพนะครับกว้างกว่าเดิมถึง สิบ องศากันเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆสำหรับคนที่เน้นในการถ่าย vlog อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์และผมคิดว่าน่าจะทำงานนะครับในตัวเดียวได้แบบสบายๆครับ เหตุผลที่ทาง Sony ทำเจ้าตัว ยี่สิบ มิลมาแทนเจ้าตัว ยี่สิบสี่ มิลนะครับ เท่าที่ผมอ่านใน ดี Preview เนอะเหตุผลก็คือมันเหมาะนะครับสำหรับคนที่จะเอามาถ่ายวิดีโอนั่นแหละครับ สมมุติเวลาที่คุณถ่ายวิดีโอแล้วคุณต้องการเฟรม ยี่สิบสี่อ่ะ ถ้าคุณใช้งานวิดีโอคุณอาจจะต้องใช้ประมาณ ยี่สิบ มิลเพื่อที่จะ หนึ่ง crop ล่าง crop บนใช่ไหมครับ แล้วก็สองนะครับมันจะมีเจ้าตัว Digital Crop นะครับหรือกันสั่นแบบ Active นั่นเอง ซึ่งอันนี้นะครับถ้าคุณใช้เจ้าตัว ยี่สิบ มิลพอมันคูณมัน crop อะไรพวกนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ มิลก็เลยเป็นหนึ่งเหตุผลครับที่ทาง Sony นะครับเริ่มต้นด้วยที่เจ้าตัว ยี่สิบ มิลนั่นเองครับ มาดูในส่วนของสเปคเจ้าตัว Sony FE ยี่สิบ เจ็ดสิบ เอฟ สี่ G ตัวนี้กันบ้างครับ ตัวนี้นะครับจะให้มอเตอร์มานะครับทั้งหมด สอง ตัวเป็น เอ็กซ์ ดี Linear Motor ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นชิ้นเลนส์ด้วย สิ่งที่มันดีมากๆของเจ้าตัว เอ็กซ์ ดี Linear Motor คือมันเบาแล้วก็มันเงียบมากๆนะครับ มันใช้ชิ้นเลนส์ในการมอเตอร์โฟกัสนะครับทำให้ประสิทธิภาพการโฟกัสตัวนี้นะครับเงียบแล้วก็รวดเร็วมากๆอย่างที่บอกไป มาพูดถึงชิ้นเลนส์ของเจ้าตัว Sony FE ยี่สิบ เจ็ดสิบ มิลตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้จะมีชิ้นเลนส์นะครับทั้งหมด สิบหก ชิ้นเลนส์นะครับแบ่งเป็น สิบสาม กลุ่มเลนส์นั่นเอง สิ่งที่มันเจ๋งมากๆเลยนะครับสำหรับผมครับคือตัวนี้นะครับจะมีชิ้นเลนส์พิเศษนะครับเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับมีตั้งแต่ เอ เอ นะครับหรือ Advanced Aspherical นะครับมี Aspherical Lens มี อี ดี Aspherical นะครับแล้วก็มีเจ้าตัว อี ดี ธรรมดานะครับบอกเลยนะครับว่าชิ้นเลนส์ของมันนะครับ สิบหก สิบเจ็ด ชิ้นนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าชิ้นเลนส์ของเจ้าตัวนี้นะครับ สิบหก สิบเจ็ด ชิ้นนะครับเป็นชิ้นเลนส์พิเศษนะครับเกินครึ่งไปแล้วนะครับบอกเลยว่าคุณภาพตัวนี้จัดเต็มมากๆครับทาง Sony นะครับเคลมว่าตัวนี้นะครับสามารถโฟกัสได้รวดเร็วกว่าเจ้าตัว เอฟ สี่ Zeiss ตัวเดิมถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวครับโฟกัสใกล้สุดของตัวนี้จะอยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรสำหรับช่วง wide แล้วก็ช่วง tele จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรทำให้อัตราขยายของตัวนี้นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้า เท่า ถือว่าเป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่มีอัตราการขยายที่ค่อนข้างจะสูงมากๆแล้วใครที่เฮ้ยต้องการถ่าย Product Shot นะผมว่าตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะครับ น้ำหนักของเจ้าตัวนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด กรัม ก็ถือว่าไม่ได้เบาแล้วก็ไม่ได้หนักมากนะครับ ก็จะมีความใกล้เคียงนะครับกับเจ้าตัว ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ Zeiss ตัวเดิม ถือว่าค่อนข้างจะโอเค ถ้าใครถือ vlog แบบนี้อาจจะหนักไปนิดนึงเนาะอาจจะต้องหาอย่างเช่น เลนส์ที่ผมมีนะครับเจ้าตัว ยี่สิบ มิลอยู่ไหนวะคือเลนส์ผมเยอะมากนะครับตอนนี้อย่างเช่นเจ้าตัว ยี่สิบ หนึ่งจุดแปด มาแทนเนาะหรือใครที่อยากได้ถ่าย vlog แล้วต้องการสว่างๆก็อาจจะใช้เจ้าตัว ยี่สิบ หนึ่งจุดแปด แทนครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะใช้ขนาดฟิลเตอร์อยู่ที่ เจ็ดสิบสองมิลลิเมตรนั่นเองครับเลนส์เจ้าตัว Sony FE ยี่สิบ เจ็ดสิบ เอฟ สี่ G ตัวนี้จะมีราคานะครับวางจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า เหรียญครับในวันนี้นะครับวันเปิดตัวก็คือวันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกหก เนาะมีราคานะครับแปลงเป็นเงินไทยสกุลไทยนะครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทครับแล้วก็จะเริ่มจำหน่ายช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองครับก็รอติดตามกันได้สำหรับคนที่สนใจเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้ครับถามว่าเลนส์เจ้าตัว ยี่สิบ เจ็ดสิบ มิลตัวนี้เหมาะกับใครนะครับผมส่วนตัวแล้วนะครับมองว่าเหมาะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องค่ารูรับแสงนะครับที่มัน fix อยู่ที่ เอฟ สี่ ครับคือถามว่า เอฟ สี่ มันแคบไหมมันก็ไม่ได้แคบขนาดนั้นแต่ถามว่ามันกว้างไหมมันสว่างไหมมันก็ไม่ได้สว่างอะไรเท่าไหร่ครับตรงนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เน้นในการแบบท่องเที่ยวนะครับต้องการเลนส์เดียวจบน้ำหนักไม่มากหรือต้องการถ่าย vlog เราต้องการความยืดหยุ่นที่ค่อนข้างจะเยอะผมว่าเจ้าตัว ยี่สิบ เจ็ดสิบ ตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะมากๆครับถ้ามีโอกาสผมคิดว่าคงได้ยืมนะครับทาง Sony ครับมารีวิวนะครับให้ทุกคนฟังเนาะว่าเฮ้ยเลนส์เจ้าตัว ยี่สิบ เจ็ดสิบ มิลตัวนี้เป็นยังไงบ้างรอติดตามชมกันได้ครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง The Peak ของผมด้วยส่วนวันนี้ผมเฟิร์สขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ